The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเช็คพลังงานนะคะ มาดูกันว่าคุณจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงสำหรับใครที่ติดอยู่ในสถานการณ์บางอย่าง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะออกจากสถานการณ์นี้ได้เร็วๆ ก็สามารถฟังเป็น guideline ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะใช้ไพ่ด้วยกัน2สำรับนะคะ ก่อนอื่นไปเลือกหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปเลือกหน้าไพ่มีให้เลือกด้วยกัน3ใบ ก็ถ้าเลือกกันแล้วสามารถกดไปฟังคำทำนายตาม time stamp ได้เลยนะคะ ไปเลือกหน้าไพ่กันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของคุณนะคะ ว่าสถานการณ์ของคุณเป็นแบบไหน คุณได้ไพ่2เหรียญ Justice แล้วก็3ดาบนะคะ คนที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความยุติธรรม หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันไม่มีความชัดเจนนะคะ ทำให้คุณได้รับผลกระทบบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกเอาเปรียบ อย่างถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะคะ เงินที่คุณจะต้องได้รับตามกำหนดตามข้อตกลงหรือว่าตามสัญญาอะไรบางอย่างนะคะ มันไม่ได้รับตามที่ตกลงกันไว้ มันทำให้ตัวคุณอาจจะต้องพยายามหาเงินจากตรงอื่น หรือว่าเอาเงินในส่วนอื่นนะคะ มาหมุนมาจัดการ พยายามที่จะแก้ปัญหาให้มันผ่านไปให้ได้ บางคนเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นรักสามเศร้าเสมอไปนะคะ อาจจะมี ครอบครัว คนใกล้ตัวเพื่อน หรือว่าคนที่มีอิทธิพลนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย พยายามที่จะเข้ามามีบทบาท พยายามที่จะเข้ามาแทรกแซง แต่ว่าตัวคุณอาจจะทำอะไรได้ไม่มาก นอกจากพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะให้อีกฝ่ายลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อคุณบ้าง ปกป้องหรือว่าพูดแทนคุณนะคะ ในสิ่งที่เขาได้รับรู้ สิ่งที่เขาได้เห็นตัวตน ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ อยากให้เขาพูดแทน อยากให้เขาเป็นฝ่ายออกหน้าปกป้องคุณบ้าง แทนที่จะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายพยายามประคับประคอง เป็นฝ่ายที่จะจัดการตัวเอง จัดการความรู้สึกตัวเองในความสัมพันธ์นะคะ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายแบกรับ ใช้ความอดทนนะคะ ในสถานการณ์นี้ อาจจะทำอะไรได้ไม่มาก นอกจากพยายามประคับประคอง แล้วก็พยายามจัดการทุกอย่างนะคะ เพื่อให้มันดำเนินต่อไป มาดูกันนะคะว่าทำไมคุณถึงตกอยู่ในสถานการณ์นี้ คุณได้ไพ่1ไม้เท้า The Artist เป็นไพ่พิเศษนะคะ แล้วก็10เหรียญ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมองว่าเขาคนนี้เป็นโอกาสที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่เหมือนกับคนที่คุณเคยเจอมานะคะ มันสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ เขาอาจจะมีความพร้อมนะคะ หน้าที่การงาน ความมั่นคง ทำให้คุณเห็นว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาหรือว่าสร้างครอบครัวร่วมกันได้นะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่ามีความแตกต่างจากใครๆที่คุณเคยเจอ ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ คุณตกอยู่ในสถานการณ์นี้เหตุผลเดียวเลยก็คือคุณมองว่ามันมีโอกาสในการก้าวหน้าในการที่จะต่อยอดกับสิ่งที่คุณทำนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงานเกี่ยวข้องกับการเงิน ต้องบอกว่าโอกาสที่ได้รับนะคะ มันเป็นโอกาสใหม่ๆ ถามว่ามันไม่ใช่โอกาสใหม่ๆ เหมือนครั้งก่อนๆที่คุณเจอ มันอาจจะมีความท้าทาย หรือว่ามันมีความแตกต่าง ความแปลกใหม่ อาจจะเป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยเห็นใครทำ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสมากมายรออยู่ข้างหน้า ที่จะสร้างความมั่นคง สร้างความสำเร็จให้กับคุณได้ไม่ยาก มาดูกันว่าคุณจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงนะคะ คุณได้ไพ่1ดาบ 3ไม้เท้า เด็กถือดาบ แล้วก็ The Tower นะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ คุณต้องมีความเด็ดขาด แล้วก็ชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในสถานการณ์ที่คุณอยู่ คุณมองว่ามันเป็นโอกาส เป็นความมั่นคง หรือเป็นความก้าวหน้าให้กับชีวิตคุณในระยะยาวหรือเปล่านะคะ บางอย่างมันเป็นแค่ความรู้สึก หรือว่าเป็นแค่ความเป็นไปได้ที่คุณอาจจะมองในระยะสั้นนะคะ บางคนทำอะไรบางอย่างอยู่ในสถานการณ์บางอย่างเพียงเพราะแค่ต้องการ อยู่รอดกับปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ คุณจะต้องตระหนักแล้วก็คิดให้มันลึกให้มันไกลออกไปในระยะยาว คุณอาจจะไม่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในทันทีนะคะ แต่อย่างแรกที่คุณควรต้องทำก็คือคุณต้องคิดทบทวนและตัดสินใจนะคะ อย่างแน่วแน่ เมื่อคุณแน่วแน่ คุณสามารถที่จะวางแผน สามารถที่จะเตรียมตัวเอง มันต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนที่คุณจะสร้างความเปลี่ยนแปลงนั้น อย่างถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณอดทนแล้วก็พยายามมามากพอแล้วนะคะ คุณจะต้องกลับมาถามใจตัวเองว่าคุณต้องการความรักความสัมพันธ์แบบไหน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์แบบไหนล่ะที่มันตอบโจทย์ตอบความรู้สึกของคุณได้นะคะ การตัดสินใจมันอาจจะไม่ได้สามารถทำได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะ ให้คุณใช้เวลาค่อยๆพิจารณาแล้วก็มองดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ให้เวลากับตัวเองได้คิดได้พิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริง คุณต้องซื่อสัตย์กับใจตัวเอง รอให้ความรู้สึกคุณนิ่ง ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มั่นคง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับคุณนะคะ ก็แค่ปล่อยให้มันพังลงไปเพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์อื่นๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ตัดหรือว่าจบได้ในทันทีนะคะ ให้คุณโฟกัสว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าข้อมูลข้อเท็จจริงที่คุณมีนะคะ คุณจะต้องเตรียมตัวยังไง ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะยกเลิกสัญญา คุณอยากจะไม่ไปต่อกับสิ่งนี้ คุณจะต้องหาข้อมูลดูว่ามีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอะไรยังไงนะคะ ต้องมีความรอบคอบระมัดระวัง แล้วก็คอยดูท่าทีของอีกฝ่าย เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมก็ตัดสินใจได้เลย ลงมือได้เลยนะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่สำหรับชาวกองหนึ่งนะคะ เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่2นะคะ สถานการณ์ของคุณ คุณได้ไพ่7เหรียญ The Empress แล้วก็7ถ้วยนะคะ สถานการณ์ของคุณตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังรอคอยคำตอบ รอผลตอบรับ รอความสำเร็จนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานคุณก็ทำงานชิ้นนี้แล้วเสร็จประมาณ 70-80% นะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าลูกค้าหรือว่าหัวหน้าจะให้ยังไงต่อ ยังไม่ได้รับคำตอบสักทีนะคะ อย่างถ้าคุณทำอะไรเป็นของตัวเอง ขอยกตัวอย่าง ถ้าคุณทำช่องหรือขายของออนไลน์ คุณอาจจะมีการทำคลิปสม่ำเสมอ แต่งร้าน ทำหน้าร้านดีๆนะคะ แล้วก็มีการไลฟ์ขายของบ้าง คือคุณพยายามทำทุกอย่างแล้วที่คิดว่าจะทำให้ช่องเนี่ยมีคนเข้าถึงเยอะๆ ตอนนี้อาจจะทำมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วรู้สึกว่า feedback ยังไม่ค่อยดีนะคะ ไม่รู้ว่าควรจะต้องปรับอะไร จะต้องเพิ่มเติมตรงไหน รู้สึกว่าคนกองนี้อยู่ในช่วงเวลาของการรอคอยนะคะ ความสำเร็จสิ่งที่คุณได้ทำไปแล้ว การลงทุน ผลตอบแทน ค่าตอบแทนจากสิ่งที่คุณได้ลงทุนไป มาดูกันนะคะว่าแล้วทำไมคุณถึงตกอยู่ในสถานการณ์นี้ สำหรับคนที่ทำอะไรเป็นของตัวเองนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้จริงจังมากกับสิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ตั้งใจนะคะ คุณอาจจะ ผัดวันประกันพรุ่งไหม อาจจะไม่มีความสม่ำเสมอหรือเปล่า ติดเล่น บางคนถ้าเล่นเกมดูซีรีส์ใช่ไหมคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ถูกจัดสรรเวลาอย่างสม่ำเสมอ มันก็มีบ้างที่คุณอาจจะตามใจตัวเอง อย่างถ้าคุณทำคลิปใช่ไหมคะ คุณอาจจะมีการจัดตารางว่าใน1สัปดาห์คุณจะทำวันไหนบ้าง แล้วก็ใช้เวลาในการทำ ประมาณกี่ชั่วโมง คุณอาจจะมีตารางเวลาเรียบร้อย แต่พอถึงเวลาคุณอาจจะ ดูซีรีส์ แล้วมันเพลิน คุณก็อ่ะขอเลื่อนไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปทำพรุ่งนี้ หรือว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปทำครั้งหน้า เพราะว่าคุณยังมีสต็อกคลิปของคุณอยู่ อะไรประมาณนี้นะคะ มันมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ค่อยรักษาความสม่ำเสมอ ความต่อเนื่องกับสิ่งที่คุณทำนะคะ อาจจะมีสิ่งรบกวน มีสิ่งที่อยากจะทำ ทำให้คุณไม่ได้ทำตามตารางที่คุณวางไว้ สำหรับบางคนนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่คุณรอ feedback รอคำตอบนะคะ จากการตัดสินใจ ในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ของการรอคอยนี้นะคะ มันอาจจะมีเบื้องหลังบางอย่าง อย่างถ้ามีการประมูลงาน คุณอาจจะยื่นซองประมูลตามปกตินะคะ แต่มันก็อาจจะมีคนที่ มีการวิ่งเต้นเพื่อที่อยากจะได้งานนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจมันก็อาจจะ ยังไม่ได้รับคำตอบสักที ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างนะคะ มันให้ความรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรอคำตอบจากบุคคลอื่นนะคะ ปัจจัยที่ทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์นี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวคุณเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ตัวคุณจะต้องเป็นคนกำหนด เป็นคนจัดการตัวเองนะคะ ก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของวินัยความสม่ำเสมอนะคะ คุณอาจจะตามใจตัวเอง จะทำหรือไม่ทำอะไรขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณตอนนั้นมากกว่านะคะ คุณจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman 3 ดาบ 2 เหรียญ แล้วก็ราชินีถือไม้นะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีเป้าหมายอะไรที่อยากจะทำให้สำเร็จ คุณต้องกลับมาปรับที่ตัวเองนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำให้มันสำเร็จในแบบที่ต้องการ อย่างแรกคืออย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ แต่ว่าให้คุณมาโฟกัสในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ อย่างถ้าคุณทำคลิปทำช่องออนไลน์นะคะ เข้าใจได้ว่าคุณอยากจะมีผู้ติดตาม อยากจะมีคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แต่บางทีคุณลืมไปว่าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องกลับมาพัฒนาการทำคลิปของคุณ การทำคลิปที่มันเป็นประโยชน์ ที่มันมีคุณภาพ ที่เป็นการพัฒนาตัวคลิปของคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะมีผู้ติดตาม ก็จะมีคนที่เข้ามาชมคลิปของคุณเอง บางคลิปอาจจะมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญก็คือการพัฒนาในสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณเป็นคนลงคลิปไม่สม่ำเสมอ มันก็จะมีกฎมีเงื่อนไขอื่นๆมากมายนะคะ ที่อาจจะทำให้คนไม่เห็นคลิปของคุณ ตัวคุณก็ต้องเป็นคนกลับมาจัดการเวลาของตัวเอง ทำให้มันสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ให้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง อยากให้คุณลองเปลี่ยนมุมมอง ระลึกไว้เสมอว่าทำอะไรได้อย่างนั้น แทนที่คุณจะไปโฟกัสกับคนภายนอกหรือว่าปัจจัยภายนอกนะคะ ถือโอกาสนี้ปรับพลังงาน ปรับมุมมองของตัวเองนะคะ จากที่เคยจดจ่อรอว่าเมื่อไหร่จะได้คำตอบ เมื่อไหร่จะเจอทางออกนะคะ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางดีกว่า หลายๆอย่างในชีวิตคุณไม่สามารถควบคุมได้นะคะ สิ่งที่คุณควบคุมได้ก็คือตัวคุณเอง คำพูด ความคิด การกระทำ ถ้าคุณสามารถเรียนรู้และเข้าใจเรื่องนี้ได้นะคะ ช่วงเวลาของการรอคอยนี้ก็จะไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดใจหรือลำบากใจสำหรับคุณอีกต่อไปนะคะ เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่ 3 นะคะ คุณจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของคุณกันก่อนนะคะ คุณได้ไพ่ 9 เหรียญ The Hermit แล้วก็ The Strength นะคะ รู้สึกว่าคนที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ คุณไม่ได้มีสถานการณ์ที่รู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกไม่โอเค แต่คุณน่าจะเป็นคนโสดนะคะ คนกองนี้ดูเป็นคนที่มีทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย คุณอาจจะสวยหล่อ หน้าที่การงานดี ไปไหนก็มักจะได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วๆไปนะคะ ถ้าดูจากภายนอกคนอาจจะคิดว่าคุณไม่โสด อย่างน้อยคุณก็ต้องมีคนคุย แล้วคุณก็น่าจะมีคนคุยหลายคนด้วยนะคะ ทำไมถึงคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนโสด เพราะดูคุณจะค่อนข้างมีอิสระในตัวเองนะคะ จู่ๆคุณนึกอยากจะทำอะไร อยากจะไปไหน คุณก็จะไปตอนนั้นเลยนะคะ รู้สึกว่าเป็นคนโสดที่ไม่ได้โหยหาความรัก การจะมีความรักสำหรับคุณไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนโสดที่บังเอิญคลิกเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โดยที่ตัวคุณก็ไม่ได้มีสถานการณ์อะไรที่มันน่าอึดอัดใจหรือว่าเป็นปัญหา แล้วคุณอยากจะหาคำตอบ อาจจะแค่คลิกเข้ามาดูเล่นๆ ถ้าใช่พลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วทำไมคุณถึงตกอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ทำไมคุณถึงยังโสด คุณได้ไพ่ The Chariot เด็กถือไม้เท้า แล้วก็2เหรียญ บางคนคุณอาจจะเดินทางบ่อย อย่างแอร์สจ๊วต นักบิน คือเป็นอาชีพที่คุณจะต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถ้าคุณมีแฟนเนาะ มันก็อาจจะมีเรื่องของ ความต่างของเวลา เช่นถ้าคุณเดินทางต่างประเทศ ช่วงเวลามันก็จะต่างกัน หรือถ้าคุณจะต้องเดินทางแล้วไปอยู่ที่ไหนนานๆ อาจจะ3วัน อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มันก็ต้องเจอคนที่เข้าใจแล้วก็รับได้ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเดินทางบ่อย คุณอาจจะเป็นคนที่มี energy เหลือๆนะคะ คือเป็นคนที่ทำนู่นทำนี่ ชอบเที่ยว ชอบเดินทาง ชอบเรียนรู้ ชอบทำอะไรที่มันเป็นการพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลามีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะ แล้วถ้า energy เขา มันไม่สามารถเข้ากับคุณได้อะค่ะ คุณก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว เลือกที่จะโสดดีกว่า เป็นคนที่หาอะไรทำได้ตลอดนะคะ แล้วก็เป็นคนหาเงินเก่ง โดยเฉพาะเรื่องเงินคุณอาจจะไม่ได้มีรายได้จากทางเดียวด้วยนะคะ ชอบคิดหาลู่ทางในการสร้างรายได้ หรือว่าการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าแล้วคุณจะออกจากสถานการณ์ความโสดของคุณได้ยังไง คุณได้ไพ่ The Magician 2 เหรียญ เด็กถือดาบ แล้วก็ 6 เหรียญนะคะ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่อยากมีใคร คุณปิดคลิปไปได้เลยนะคะ เพราะมองว่าจุดที่คุณอยู่สิ่งที่คุณเป็นคุณแฮปปี้ แต่ถ้าคุณอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ คุณจะต้องเปิดใจ คนกอง3เป็นคนที่มีเสน่ห์ล้นเหลืออยู่แล้วนะคะ แต่ตัวคุณเองมีมาตรฐานของตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเลือกเปิดใจให้กับใครนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณอาจจะมี เหมือนมี list ในใจอะค่ะว่า 1 2 3 4 คุณชอบคนแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้ามาแล้วมันไม่ได้อยู่ใน list ของคุณ คุณอาจจะตัดออกไปเลยทันทีนะคะ โดยที่คุณก็ยังไม่ได้เรียนรู้ ยังไม่ได้ทำความรู้จัก ถ้าตอนนี้คุณอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ คุณอาจจะลองเริ่มต้นจากการพูดคุย การทำความรู้จักแบบที่คุณไม่ต้องคาดหวังอะไรว่าคนนี้จะต้องเป็นคนที่คุยกับคุณในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นการเรียนรู้กันเหมือนเพื่อนเหมือนคนรู้จักธรรมดาทั่วไปนะคะ หรือการเปิดใจพูดคุยกับคนใหม่ๆไปเลย คนที่คุณไม่ได้รู้จัก หรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้ตัว ไม่ได้อยู่ในสังคมแวดล้อมคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เพื่อนคุณแนะนำ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณได้เจอจากการทำงาน หรือการช่วยเหลืออะไรกัน แค่เป็นการทำความรู้จักเหมือนเพื่อน เหมือนคนทั่วๆไป เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ